ตอนที่ 26 ชัดเจนในหนึ่งประโยค สาวสวยกำลังชวนฉันออกไปกินข้าว หวังเสียนอฮัมเพลงฮิตขณะอาบน้ำอย่างอารมณ์ดี หลังจากพักอยู่ในห้องราวๆชั่วโมงกว่าๆหวังเซียนได้รับข้อความจากกวนชูชิงบอกว่าเธอต้องการชวนเขาออกไปทานอาหารข้างนอก หวังเสียนอเห็นด้วยทันทีหลังจากการทำอาหารกลางแจ้งเมื่อค่ำวันก่อนความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองคนนั้นสนิทกันมากคือนอ และความรู้สึกของทั้งคู่น่าจะมากกว่าคำว่าเพื่อนปกติทั่วไป หวังเสียนอเปลี่ยนชุดเป็นเสื้อยืดสีดำชั้นดี คู่กับกางเกงลำลองสีขาวสบายสบายรวมแล้วราคาทั้งชุดอยู่ที่หลัก 10,000 หยวนอย่างไรก็ตามทั้งชุดนี่ยังไม่ใช่ส่วนที่แพงที่สุด หวังเสียนอยังหยิบรองเท้าไนกี้ที่มีราคา 800,000 หยวนออกมาใส่ รองเท้าไนกี้คู่นี้คือไนกี้แม็ก Back to the Future 2 มีวางจำหน่ายอย่างจำกัดทั่วโลก ดอกจัน น่าจะมาจากหนังเรื่อง Back to the Future 2 ไปหาดูกันเอาเอง ดอกจันเขาได้รองเท้าเหล่านี้จากชายหนุ่มนักซิ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ส่งงอเขาซื้อมาจากต่างประเทศเพื่ออวดกับคนอื่นๆในท้ายที่สุดรองเท้าตกอยู่ในมือของหวังเสียนอ หวังเซียนต้องการขายมันในตอนแรกอย่างไรก็ตามเนื่องจากเขามีเงินมากพอแล้วในตอนนี้ เขาจึงไม่ต้องขายพวกมันอีกต่อไปและนำมาใส่ไว้ใช้เอง รองเท้าคู่นี้ไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ดี ยิ่งกว่านั้นการออกแบบรูปลักษณ์นั้นยอดเยี่ยมมากและสวมใส่สบายอย่างยิ่ง มันเป็นการจับคู่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเสื้อผ้าและรองเท้าของหวังเสียนอ หลังจากเปลี่ยนการแต่งกายเป็นเสื้อผ้าใหม่ชั้นแบรนด์เนมและร่างกายถูกปรับเปลี่ยนด้วยพลังมังกรหวังเสียนอก็มีออร่าที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษรอบๆตัวเขา หลังจากจอดรถฮาร์เลย์ของเขาที่อีกฟากหอนึ่งงอของถนนหวังเสียนอยืนรอที่ประตูของมหาลัย กวนชูชิงได้งานทำเกี่ยวกับงานแปล เธอได้ขอเจ้านายที่ชื่อเสียงกล่อมของแมลงกลับก่อนเวลาคอรุงอชั่วโมงเจ้านายที่โซ่งอใจดีก็อนุญาตเธอ และเธอขอให้หวังเสียนอรอเธอที่ประตูมหาลัยสักครู่ผือ ในขณะนั้นวางเซียนได้ยินเสียงถอนหายใจและบ่นพึมพำ เขาหันหน้าไปมองและความสนใจของเขาตกลงบนเด็กผู้หญิงข้างหน้าเขา หญิงสาวคนนี้สวมชุดสีขาวและถือกระเป๋ RLV เธอใช้เครื่องสำอางและมีการแต่งหน้าที่สวยเธอมีรูปร่างที่ดีโซ่งอมองดูถือได้ว่าสวยมากดอกจัน หลุยส์วิตตองหลุยส์วิตตอง ดอกจัน เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้การแต่งกายของเธอทันสมัยมากคือนอและดูดี คือนอมากเธอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหญิงสาวที่หวังเสียนอเคยรัก ฉีชู่ชูฉีชู่ชูเองก็สังเกตเห็นหวังเสียนอและมองเขาด้วยความประหลาดใจ เมื่อเทียบกับผู้ชายคนก่อนที่เธอเคยรู้จัก เขาคนนั้นเป็นคนเรียบๆและแต่งตัวตามปกติจนเรียกว่าค่อนข้างเชย ในความคิดของเธอหวังเสียนอในปัจจุบันนี้แต่งตัวและดูดีกว่ามาก ยิ่งกว่านั้นเขายังดูมีออร่าที่ค่อนข้างสง่างามไม่เหมือนใคร เขาก็แค่ใส่เสื้อผ้าใหม่ตามแฟชั่นทั่วไปราคาคงไม่เกิน10 หยวน ฉีชู่ชูคิดกับตัวเองอย่างไม่เต็มใจ คุณมาทำอะไรที่นี่คุณไม่ต้องทำงานหรือไง ฉีชู่ชูขยับกระเป๋ RLV และชุดที่สวยงามขณะพูดกับหวังเสียนอ ผมมารอคน หวังเสียนอยิ้มให้เล็กน้อยและไม่ได้สนใจเธออีก เมื่อเทียบกับกวนชูชิงแล้วฉีชู่ชูก็อยู่ห่างไกลมากจนเทียบไม่ได้โอ้ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงฉันก็รอคนอยู่เหมือนกัน ฉีชู่ชูจ้องมองที่หวังเสียนอและรอยยิ้มก็ปรากฏคือนอบนใบหน้าของเธอ ฉันรอแฟนของฉันมารับ เมื่อเห็นว่าหวังเสียนอไม่มีปฏิกิริยาตอบรับเธอก็โกรธนิดหน่อย คุณไม่ได้ทำงานแล้วงั้นเหรอ ไม่ได้ทำผมมีเงินพอใช้แล้ว หวังเสียนอตอบ พอ เมื่อฉีชู่ชูได้ยินคำพูดของเขาใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม คุณไม่ได้เคยบอกเหรอว่าน้องสาวของคุณกำลังจะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยปีนี้และคุณยังบอกอีกว่าจะปล่อยให้เธอมีชีวิตในมหาวิทยาลัยที่ดีและสะดวกสบาย คุณรู้ไหมว่ากระเป๋าใบนี้แพงแค่ไหนผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเครื่องแต่งหน้าราคาแพงๆและเฉพาะแค่เพียงกระเป๋าในมือของฉันราคาก็มากกว่า 10,000 หยวนแล้ว ขณะที่เธอพูดเธอสะบัดผมเบาๆด้วยท่าทางและความรู้สึกที่เหนือกว่า เมื่อเธอกำลังพูดชายหนุ่ม 3-4 คนที่กำลังรอคนอื่นอยู่ใกล้ๆในที่เดียวกัน พวกเขามองไปที่ฉีชู่ชูก่อนที่จะมองดูหวังเสียนอ ผมคิดว่ามีเงินไว้สำหรับใช้จ่ายให้เพียงพอ มันจะดีกว่ามีกระเป๋อาราคาแพงๆและกระเป๋อาที่คนทั่วไปเขาใช้กันสำหรับผม ผมคิดว่าก็คงจะพอดีและใช้ได้ไม่เห็นจะเสียหายอะไร หลังจากได้ยินคำพูดที่หญิงยโสของฉีชู่ชูแล้วหวังเสียนอตอบพร้อมยิ้มเล็กน้อย ผู้หญิงทุกคนหวังว่าจะสามารถซื้อกระเป๋อาราคาแพงที่ชอบและได้ใช้เครื่องสำอางยี่ห้อดีๆกันทั้งนั้นแหละ ฉีชู่ชูหัวเราะเยาะ คุณไม่ใช่พี่ชายที่ดีเลยจริงๆ ฮึฮึหวังเสียนอยิ้มหัวเราะเบาๆและไม่สนใจที่จะพูดคุยต่อล้อต่อเถียงกับฉีชู่ชูต่อมันไม่ได้ประโยชน์อะไรส่งงอเขามองสิ่งที่เธอทำตอนนี้มันดูเป็นเรื่องตลกมากกว่า เมื่อกลุ่มชายหนุ่มข้างๆได้ยินสิ่งที่ฉีชู่ชูพูดพวกเขาตกใจเล็กน้อยชายหนุ่มคอนอหอนึงอชี้ไปที่รองเท้าของหวังเสียนอและกระซิบเบาๆกับเพื่อนของเขา เพื่อนอีกสองคนของเขามองดูและรู้สึกตกใจหลังจากนั้นพวกเขาก็สังเกตเสื้อผ้าของหวังเสียนออย่างละเอียดมากยิ่งคือนอ นั่นมันมอเตอร์ไซค์รุ่นใหญ่ที่สุดฮาเล่มันคือฮาเล่เจ๋งมากๆในขณะนี้กลุ่มชายหนุ่มเห็นมอเตอร์ไซค์ฮาเล่ด้านหลังของหวังเสียนอพวกเขาอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นและแสดงชื่นชอบมันเจ๋งเกินไปแล้วฮาเล่คันนี้อาจมีราคาอย่างน้อย 2-3 แสนเฮ้ย ไม่ใช่แล้วฮาเล่คันนี้ได้รับการดัดแปลงเป็นพิเศษและควรจะเป็นรุ่นที่สั่งทำคือนอเองฮาเล่ที่สั่งทำเองมีราคาแพงกว่าฮาเล่อิเล็กทราไกลที่ขายในราคา 400,000 หยวนซะอีกฉันมีเพื่อนคนหอเนื้องอเขามีฮาเล่ที่สั่งทำเองแอลมันมีราคาสูงกว่า 800,000 หยวนอย่างไรก็ตามรถคันนั้นของเพื่อนฉันยังเทียบกับรถคันนี้ไม่ได้เลยในกรณีนี้รถคันนี้น่าจะเกินล้านกลุ่มชายหนุ่มเดินมองดูด้วยถืองอและตื่นเต้นตกใจ ฉีชู่ชูได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดและหันหน้าของเธอมองตามไปด้วยความประหลาดใจ ใช่มันดูดีจริงดีจริง หวังเสียนอสังเกตเห็นว่ามีกลุ่มคนเดินดูรถเขาวนไปมาอย่างชื่นชม รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขา มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์คันนั้นเจ๋งก็จริงแต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับรถยนต์ เขากล่าวคือนอเบาๆชิ คุณมันจะรู้อะไรเกี่ยวกับรถเหล่านี้ ฉีชู่ชูได้ยินสิ่งที่เขาพูดและมองดูเขาด้วยความรังเกียจ ชีวิตนี่คุณคงจะไม่สามารถเสือรถแบบนี้ใช้ได้หรอก หวังเสียนอหัวเราะเบาๆเมื่อได้ยินสิ่งที่เธอพูดและกลุ่มชายหนุ่มก็มองเขาด้วยความประหลาดใจ แฟนฉันกำลังมาคุณจะไปไหนละคุณต้องการติดรถไปด้วยหรือไม่ ฉีชู่ชูเห็นรถ BMW 5 ซีรีส์ขับตรงมาหาเธอและเธอแกล้งถามหวังเสียนอทันที ไม่เป็นไร ชู่ชู ในขณะนี้รถ BMW เข้ามาจอดอยู่ข้างๆชายหนุ่มอายุประมาณ 20 ปีก้าวออกมาเขาดูผอมและอ่อนแอเล็กน้อยและผิวของเขาซีดจาง สิ่งที่โดดเด่นยิ่งกว่านั้นก็คือเขามีปากที่ยื่นออกมาและคางเหมือนลิง โซ่งอรวมๆแล้วเขาดูค่อนข้างน่าเกลียด ชายหนุ่มเดินไปและอ้าแขนเล็กน้อยเพื่อโอบกอดฉีชู่ชู พี่ชิง ฉีชู่ชูเดินไปกอดชายหนุ่มโดยตรงในขณะเดียวกันเธอก็จูบที่แก้มเขา เธอกำลังคุยกับใครอยู่เหรอ ชายหนุ่มโอบแขนไว้รอบเอวของฉีชู่ชูและถามด้วยรอยยิ้ม ก็แค่ผู้ชายคอนอหอนึงอที่พยายามจะไล่จีบฉันในอดีต ฉีชู่ชูเบะปากใส่เล็กน้อยและหัวเราะคิกคัก โอ้ชายหนุ่มคนนั้นมองไปที่หวังเสียนอและสบถออกมาด้วยความรังเกียจและพูดว่า เฮ้พี่ชายคุณอยากจะไล่ตามจีบสาวคุณมีเงินที่จะทำหรือเปล่าล่ะ หวังเสียนอเห็นชายหนุ่มพูดกับเขาและรู้สึกน่าสนใจเล็กน้อย รอยยิ้มเย็นๆปรากฏบนใบหน้าของเขาเขาดู BMW 5 ซีรีส์ก่อนที่จะก้มดูรองเท้าของเขาสีหน้าเยาะเย้ยเบาๆปรากฏคือนอบนใบหน้าของหวังเสียนอ เมื่อกลุ่มชายหนุ่มได้ยินการสนทนาพวกเขาก็ตกใจอยู่เหมือนกัน และพวกเขาก็ยังได้ยินสิ่งที่เด็กผู้หญิงพูดมาก่อนหน้านี้พวกเขาก็แปลกใจ และสับสนอยู่เล็กน้อย แต่ตอนนี้พวกเขางงและตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ พวกเขาดู BMW คันนั้นก่อนที่จะดูรองเท้าของหวังเสียนอชายหนุ่มคนนั้นมองเพื่อนสองคนของเขาและเขาชี้ไปที่รถ BMW และก็ชี้ไปที่รองเท้าของหวังเสียนอ พวกนายรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าผู้ชายที่สวมใส่ไนท์และเสื้อผ้าแบรนด์เนมไม่มีเงินแต่เมื่อผู้ชายคนนั้นคนที่ขับรถ BMW ซีรีส์ 5 มาจอดแต่งตัวแฟชั่นโหลโหลเธอบอกว่าเขารวยพวกนายงงหรือเปล่าหรือพวกเขาสองคนไม่รู้ว่ารถของเขามีราคาประมาณแค่ 600,000 หยวนแต่ไนท์ของผู้ชายคนนั้นน่าจะราคาไม่ต่ำกว่า 810,000 หยวนด้วยซ้ำประโยคคำพูดของชายหนุ่มคนนั้นค่อนข้างดังและชัดเจนและทุกคนสามารถได้ยินมันถนัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อชายหนุ่มคนนั้นกำลังชี้นิ้วประกอบ ตอนที่ 27 ลงทะเลยามค่ำคืน ฉีชู่ชูและแฟนหนุ่มของเธอได้ยินคำพูดของกลุ่มเด็กหนุ่มพวกเขาทั้งคู่ก็ตกตะลึงในทันที เด็กหนุ่มและเพื่อนของเขาชี้ไปที่รถยนต์ BMW และรองเท้าของหวังเสียนอ Nike Air Max Back to the Future เด็กหนุ่มคนนั้นอุทานอีกคอรัง ฉีชู่ชูและชายหนุ่มแฟนของเธอจ้องที่รองเท้าไนกี้คู่นั้นที่หวังเสียนอใส่อยู่ชายหนุ่มเบิกตากว้างใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อฉีชู่ชูยังงงงันอยู่เพราะเธอไม่เชื่อหูของเธอหวังเสียนอมองพวกเขาอย่างเย็นชาก่อนที่เขาจะเห็นกวนชูชิงเดินตรงมาหาเขาเขายิ้มทันทีและโบกมือให้เธอ ขอโทษที่ทำให้รอนะกวนสู้ชิงรีบวิ่งมาพร้อมกล่าวขอโทษแต่เมื่อเธอเห็นหวังเสียนอที่โบกมือพร้อมใบหน้าที่หล่อเหลาของเขารอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของเธอ ไม่เป็นไรผมเองก็เพิ่งมาถึงที่นี่เหมือนกันหวังเสียนอส่ายหัวไปกันเถอะฉันจะเลี้ยงนายที่ร้านอาหารแถวถนนโบราณกวนชูชิงยิ้มและมองไปที่หวังเสียนอขณะที่เธอพูด โอเคผมทานอะไรก็ได้หวังเสียนอพยักหน้าเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปกัน หวังเสียนอเดินตรงไปที่รถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์และหยิบกุญแจออกมาเพื่อสตาร์ทรถ ว้าวมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ดูเหมือนนะว่านายจะรวยจริงๆนะเนี่ยกวนชูชิงมองเขาด้วยความประหลาดใจ เธอคิดว่าหวังเสียนออาจทำเงินได้พอควรแต่ไม่คาดคิดว่าเขาจะรวยพอที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ มีคนจ่ายมันแทนค่าสินค้าให้ผมมาแต่น่าเสียดายที่ผมยังไม่มีใบขับขี่รถยนต์ดังนั้นผมจึงสามารถขี่ได้แต่มอเตอร์ไซค์คันนี้เท่านั้นหวังเสียนอยิ้มคุณรังเกียจที่จะนั่งซ้อนท้ายผมหรือเปล่าล่ะ นายตั้งใจใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้เพื่อฉวยโอกาสกับสาวสาวใช่ไหมกวนชูชิงมองดูเขาและหยอกล้อแต่เธอกลับคือนอไปนั่งซ้อนข้างหลังเขาทันที หวังเสียนอหัวเราะเบาๆและตอบว่าผมเดาว่าผู้หญิงทั่วๆไปคงไม่สนใจที่จะมานั่งรถมอเตอร์ไซค์หรอกมันไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับรถยนต์ BMW คิกคิกกวนชูชิงหัวเราะไปกันเถอะเราไปกินเนื้อย่างเสียบไม้กันได้เลยหวังเสียนอพยักหน้าเขาสตาร์ทเครื่องยนต์และขี่ไปยังถนนโบราณ กวนชูชิงจ้องมองที่ด้านหลังของชายข้างหน้าเธอเธอลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะกอดเอวเขาไว้ เจ๋งสุดๆเขาเท่มาก รองเท้าไนกี้กับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์รวมๆแล้วมูลค่าอยู่ที่ประมาณ2 ล้านเขารวยมาก ฉันอิจฉาเขาจริงๆเขาใส่รองเท้าราคา800,000 หยวนได้ลงจริงๆเหรือเนี่ยคนรวยนี่น่ารังเกียจจริงๆเด็กหนุ่มทั้งสามคนมองตามหลังมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ที่กำลังขี่ออกไปหลังจากนั้นพวกเขาหันกลับมามองที่ฉีชู่ชูและแฟนหนุ่มของเธอเขายังกล้าจะมาอวดรถ BMW ของเขาอีกเหรอราคาของรถ BMW ของเขายังเทียบไม่ได้กับรองเท้าหอเนื้องอคู่ของพี่ชายที่ขี่ฮาร์เลย์ตอนนั้นผู้หญิงคนที่แต่งหน้ายังบอกอีกว่าทางชีวิตของพี่ชายคนนั้นคงไม่มีปัญญาได้ขี่ฮาร์เลย์ แฟนหนุ่มของเธอก็บอกพี่ชายคนนั้นด้วยว่าเขาไม่มีเงินทุนแต่นี่คือการตบหน้าพวกเขาฉาดใหญ่อย่างแท้จริง เขามีรองเท้าหอนึ่งงอคู่ที่มีมูลค่า 700,000 ถึง 800,000 หยวนและเขาขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ที่มีราคานับล้านได้อย่างสบายๆพวกคุณยังกล้าล้อเลียนเขาอีกและถามว่าเขามีเงินทุนไหมงั้นเหรอ ในขณะเดียวกันฉีชู่ชูก็แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมาเธอมองตามด้วยความเหลือเชื่อขณะที่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ค่อยๆหายลับตาไปเขาจะรวยได้ยังไงฉีชู่ชูไม่อยากที่จะเชื่อเขาเป็นแค่เด็กยากจนเขาสามารถมีเงินมากมายขนาดนี้ในทันทีได้ยังไงและผู้หญิงคนนั้นที่ซ้อนรถไปกับเขาเธอเป็นดาวคณะฉายานางฟ้าผู้ใจดีกวนชูชิงไม่ใช่เหรอ หรือว่าเขาปิดบังตัวตนของเขา จริงๆแล้วเขาเป็นทายาทจากตระกูลที่ร่ำรวยใช่ไหม เธอมีความเสียดายและเสียใจอย่างที่สุดคือนอมาทันทีชายหนุ่มสังเกตเห็นสายตาแปลกๆจากเด็กหนุ่มทั้งสามคนที่อยู่ด้านข้างเขาใบหน้าของเขาก็ดูเก้อเก้อและเหวอคือนอมาทันทีและเมื่อเขามองดูฉีชู่ชูที่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดและโมโหคือนอมาทันทีไป รีบไปที่โรงแรมกัน เรื่องราวเลวร้ายที่เธอได้เคยทำไว้ในหัวใจของหวังเสียนอได้ผ่านพ้นไปแล้วคอรังนี่เมื่อเขาได้พบเจอฉีชู่ชูอีกคอรังหัวใจของหวังเสียนอไม่มีความคิดถึงและเสียใจอีกแม้แต่น้อยมีแต่ความรู้สึกขยะแขยงและรังเกียจเข้ามาแทนที่โซ่งอเขาก็ไม่เข้าใจทำไมรู้สึกแบบนั้นแต่เขาก็ไม่ได้นำมันมาใส่ใจ หลังจากอาหารเย็นเขาขี่รถไปส่งกวนชูชิงกลับไปที่หอพักของเธอหวังเสียนอยืนมองไปที่ดวงจันทร์และดวงดาวที่ส่องแสงในท้องฟ้ายามค่ำคืนเขาตัดสินใจจะออกไปที่ทะเล ฉันต้องพัฒนาความแข็งแกร่งและทำให้ตัวเองมีพลังมากยิ่งคือนอเมื่อเขาได้เรียนรู้ว่าร่างกายของเขาสามารถต้านทานกระสุนได้ในช่วงบ่ายวันนี้หวังเสียนอตัดสินใจยกระดับความแข็งแกร่งของเขาโดยเร็วที่สุดเพื่อให้เขามีความสามารถที่แข็งแกร่งและเติบอย่างรวดเร็วเขาไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาไปส่งงอมันจะไม่สะดวกในหลายๆอย่างเขาจึงนั่งแท็กซี่จากด้านนอกมหาลัยไปแทนเมื่อเขามาถึงชายหาดมันเป็นเวลา 21 นาฬิกา หวังเซียงอดูคลื่นทะเลที่สาดซัดและเปล่งประกายภายใต้แสงจันทร์ เขาเลาะไปตามแนวโขดหินและพบจุดที่ห่างไกลจากที่ชุมชนเขาถอดเสื้อผ้าแล้วกระโดดลงทะเลแปลงร่างเป็นมังกรด้วยความคิดในใจเขาดำดิ่งลงสู่ท้องทะเล ในฐานะมังกรเกิดใหม่เขายังไม่มีความสามารถการครอบครองอำนาจพลังพิเศษเหล่านั้นเช่นลมฝนฟ้าร้องและสายฟ้ามันจะต้องแลกเปลี่ยนโดยใช้พลังงานมังกร การจะใช้พลังอำนาจพิเศษแห่งมังกรจะต้องฝึกฝนพลังอำนาจเวทมนต์และแม้แต่ฝึกฝนเนื้อหนังร่างกายก่อน ในการฝึกฝนพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์มีทักษะวิชาและเทคนิคการฝึกฝนสำหรับอำนาจพิเศษตามคุณลักษณะต่างๆของพลังแตกต่างกันอย่างไรก็ตามการฝึกตามแนวทางของราชันมังกรศักดิ์สิทธิ์จะใช้พลังงานมังกรเพื่อปรับแต่งร่างกายเขาให้เป็นกายาศักดิ์สิทธิ์แห่งธาตุก่อนเช่นธาตุลมธาตุน้ำธาตุมืดแห่งความตายและอื่นๆอีกมากมาย หลังจากอัปเกรดเป็นกายาศักดิ์สิทธิ์แห่งธาตุแล้ว การโจมตีคุณสมบัติตามธาตุจะมีประสิทธิภาพมากคือนอ ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งและคุณสมบัติที่เกือบจะเป็นอมตะมังกรศักดิ์สิทธิ์จะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกแบ่งออกเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ลม มังกรศักดิ์สิทธิ์ไฟ มังกรศักดิ์สิทธิ์ปฐพี มังกรศักดิ์สิทธิ์สายฟ้าและอื่นๆตามสายเลือดแห่งเผ่าพันธุ์ ในบรรดาเทคนิคการฝึกฝนบ่มเพาะจากการเปลี่ยนแปลงมังกรศักดิ์สิทธิ์ เขายังไม่ได้ตัดสินใจทิศทางการเพาะปลูกของเขาในอนาคต อย่างไรก็ตามหวังเสียนอสามารถเพิ่มพลังของร่างกายของเขาโดยใช้พลังงานมังกรตัวอย่างเช่นเขาสามารถใช้พลังงานมังกรเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของกรงเล็บหรืออัปเกรดดวงตาของเขา ในฐานะมังกรศักดิ์สิทธิ์ความมืดในเวลากลางคืนไม่อาจทำให้วิสัยทัศน์ของเขามืดมนได้ หวังเสียนอพุ่งลงทะเลและว่ายออกไปไกล ท้องทะเลในเวลากลางคืนมีชีวิตชีวาเหมือนในตอนกลางวัน ปลาและสัตว์ทะเลต่างๆกำลังแหวกว่ายในทะเล สำหรับปลาไม่มีทั้งกลางวันและกลางคืน ในความเป็นจริงปลาส่วนใหญ่นั้นกระฉับกระเฉงเป็นอย่างมากและออกล่าหาอาหารในเวลากลางคืน ที่ระดับ2หวังเสียนอไม่ได้อ่อนแอเลยเนื่องจากร่างกายของเขาที่มีพลังของมังกรศักดิ์สิทธิ์แม้แต่สิ่งมีชีวิตในทะเลระดับ3ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา แต่ถ้าเขาเจอกับฉลามเขาจะไม่สามารถต่อสู้และเอาชนะมันได้ เพื่อจะกลืนกินสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่แข็งแกร่งอย่างปลาฉลามเขาจะต้องรอจนกว่าเขาจะก้าวสู่ระดับที่4สำหรับสัตว์นักล่าทางทะเลเช่นวาฬเพชฌฆาตเขาจะต้องมีระดับอย่างน้อยระดับ5หรือระดับ6อาจมีสัตว์ทะเลลึกลับอื่นๆอีกมากมายที่น่ากลัวในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่หวังเสียนอคิดกับตัวเอง เขาจับตาดูปลาเก๋าเขาว่ายนำตรงเข้าไปและกลืนมัน ทะเลป่าวอไห่มีฝูงปลาน้อยเกินไปหากมีฝูงปลาขนาดใหญ่พลังงานของฉันจะเพิ่มคือนออย่างรวดเร็ว หวังเสียนอทำการล่าสัตว์ทะเลในบริเวณนั้นและเปลี่ยนพวกมันให้เป็นพลังงานมังกร แต่ทรัพยากรในทะเลแห่งนี้มีไม่มาก เนื่องจากการล่าสัตว์ทะเลและการทำประมงทรัพยากรทางทะเลจึงน้อยมากและมีไม่เพียงพอ เอ๊ะ มีปลาแซลมอนหลายร้อยตัวอยู่ข้างหน้า หวังเสียนอมาถึงจุดที่เด็กสาวหอยทะเลอยู่เมื่อเขาเห็นกลุ่มฝูงปลาแซลมอนเขาว่ายนำตรงไปอย่างรวดเร็วและกลืนพวกมันทั้งหมดในคอรังเดียว ท่านราชามังกร เมื่อสัมผัสถึงการมาถึงของเขาเด็กสาวปีดอฝาหอยของเธอเผยให้เห็นตัวของเธอ หอยทะเลยักษ์เลเวล 6 ศิลปะการฝึกฝน วิชามังกรวารี พลังพิเศษไม่มี หลังจากที่เด็กสาวกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา หวังเสียนอสามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเธอ เด็กสาวที่ฝึกฝนวิชามังกรวารีเธอจะมีความแข็งแกร่งและมีความสามารถในการควบคุมธาตุนำดีมาก ทำการฝึกฝนต่อไป เด็กสาวเพิ่งเริ่มฝึกฝนเมื่อไม่นานมานี่ ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากนักกับเธอ หลังจากสอนและแนะนำพูดคุยกับเด็กสาวพอสมควรแล้ว หวังเสียนอก็ว่ายนำออกไปยังพื้นที่อื่นๆโดยรอบเพื่อล่าสัตว์ทะเลของเขาต่อ ตอนที่ 28 ชนวนเหตุเริ่มด้วยขนมปัง ดวงอาทิตย์คือนอสู่ท้องฟ้าและแสงแดดสีแดงที่ส่องประกายระยิบระยับบนผิวน้ำทะเลทำให้เกิดภาพที่สวยงามวิจิตรตระการตา หวังเสียนอผุดคือนอมาจากในทะเลด้วยร่างเปลือยของเขา ชื่อ หวังเสียนอ เผ่าพันธุ์ มนุษย์ สามารถแปลงเป็นมังกรได้ ระดับขั้น2 พลังงานมังกร เศษ 753 ส่วน 10,000 ความสามารถพิเศษ ปกครองสัตว์นำทุกชนิดที่ต่ำกว่าระดับความสามารถของคุณ กลืนกินสิ่งมีชีวิตเพื่อสกัดเปลี่ยนเป็นพลังงานมังกร ระบบการฝึกฝน บ่มเพาะ ราชันมังกรศักดิ์สิทธิ์ หลังจากทำงานหนักในค่ำคืนแห่งการกลืนกินฉันได้พลังงานมังกร เพิ่มเพียงแค่700คะแนนเท่านั้น หวังเสียนอขมวดคิ้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาไม่ได้โชคดีมาก เพราะเขาไม่ได้เจอฝูงปลาเหมือนที่เจอฝูงของปลาดาบดังนั้นเขาจึงสามารถเพิ่มพลังงานมังกรได้เพียง700คะแนนในค่ำคืนนี้ แต่ถึงจะเป็นคะแนนเพียงแค่นั้นเขาก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งแรง คือนอมากกว่าเดิมรอยยิ้มจางๆปรากฏคือนอบนใบหน้าของเขา ฉันแข็งแกร่งคือนอและฉันไม่รู้สึกง่วงเลย แต่ฉันก็ยังคงหิวอยู่เหมือนเดิม หวังเสียนอยังไม่สามารถอยู่รอดได้ถ้าปราศจากอาหารในขณะนี้ เขาว่ายนำไปที่ชายฝั่งสวมเสื้อผ้าและกระโดดคือนอไปบนถนนได้อย่างง่ายดาย หากมีใครที่เห็นฉากนี้ปากของพวกเขาคงจะอ้าค้างอย่างแน่นอน นี่เป็นเพราะหวังเสียนอกระโดดคือนอไปถึง4หรือ5เมตรด้วยการกระโดดเพียงคอรังเดียว โชคดีที่มีคนไม่มากในตอนเช้า เท่าที่จำได้น่าจะมีร้านที่ขายอาหารเช้าอยู่ข้างหน้า หวังเสียนอมองไปรอบๆและคิดกับตัวเองมีรีสอร์ทตากอากาศติดชายทะเลอยู่ข้างหน้าในช่วงฤดูร้อนแบบนี้มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากหากสามารถใช้วันหยุดพักผ่อนอยู่ที่นี่ได้ รีสอร์ทแห่งนี้ค่อนข้างมีชื่อเสียง อาหารและที่พักในนั้นค่อนข้างมีระดับและโดยปกติค่าใช้จ่ายก็จะสูงมากตามไปด้วยเช่นกัน หลังจากผ่านประตูทางเข้าของซัมเมอร์ซันรีสอร์ท หวังเสียนอมองไปที่ด้านหน้าเขาและพบร้านค้าแผงลอยริมถนน 2-3 แห่ง มีคนจำนวนมากที่ทานอาหารเช้าอยู่รอบๆหวังเสียนอเดินเข้ามาและเห็นแผงขายแพนเค้กทอด เขาถามโดยตรงว่า เฮียเอาชุดแพนเค้กราคา5เหรียญและก็ซุปหอนึ่งมอชำให้ผมด้วย ขอโทษทีหนุ่มน้อยของหมดแล้ว เถ้าแก่เจ้าของร้านยิ้มตอบเขาอย่างสุภาพ หมดเร็วจัง หวังเสียนอรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ตอนนี้มันเกือบจะ9 โมงเช้าแล้วนอกจากนี้เมื่อเร็วๆนี้ที่นี่ยังมีคนเข้ามาทำงานที่ริมทะเลมากเรื่อยๆ เถ้าแก่อธิบาย หวังเสียนอพยักหน้ารับและมุ่งหน้าตรงไปที่แผงลอยอีกร้านที่อยู่ข้างๆหลังจากถามแผงลอยหลายแห่งก็ให้คำตอบคล้ายๆกันเขารู้สึกว่าไม่สามารถทำอะไรได้เมื่อเจอกับสถานการณ์อย่างนี้ พี่ชายคุณยังมีขนมปังเหลืออยู่บ้างไหม หวังเสียนอมาถึงแผงขายขนมปังก้อนสุดท้ายแล้วถามเจ้าของร้าน ใช่เรามีชุดสุดท้ายพอดีนายโชคดีจริงดีจริงน้องชาย เจ้าของร้านยิ้มให้เขา นั่นเยี่ยมมากเลยผมขอชุดขนมปังและก็ซุปเพิ่มชามหอนึ่งงอ หวังเสียนอตอบก่อนเดินเข้ามาและนั่งลง เอาละโปรดรอสักครู่เจ้าของร้านตอบ แจ้งเตือนเงินโอนเข้าบัญชีแล้วค่ะ หวังเสียนอหยิบโทรศัพท์ออกมาและเห็นข้อความแจ้งเตือนอัตโนมัติทันใดนั้นเขาก็ตื่นเต้นคือนอมาทันที ฮึฮึ555 10 ล้านมันคือเงิน10 ล้านเงินที่ฉันขายไข่มุกไปเมื่อวานนี้555ขอบปากของเขาโค้งคือนอสูง ลูกพี่คุณยังมีขนมปังเหลืออยู่บ้างไหม ในขณะนั้นชายวัยกลางคนสองคนเดินเข้ามา ชายวัยกลางคนนั้นค่อนข้างอวบอ้วนถามเจ้าของร้าน เจ้าของร้านวัยกลางคนมองดูชายทั้งสองคนก่อนจะตอบว่า ขอโทษทีนะคุณลูกค้าน้องชายคนนั้นได้สั่งซื้อขนมปังชุดสุดท้ายไปแล้ว ชายอวบอ้วนส่งเสียง ลูกพี่คุณขายขนมปังชุดนั้นให้เราเถอะเราจะเสนอราคาที่ดีกว่าปกติอย่างแน่นอน ในขณะนั้นชายวัยกลางคนอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆชายวัยกลางคนที่อวบอ้วนถามเจ้าของร้าน นี่ เจ้าของร้านรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยกับความคิดนี่ เขาส่ายหัวแล้วตอบว่า ไม่ได้หรอกมันไม่ถูกต้องเขามาสั่งมันก่อน ทำไมไม่มีขนมปังเหลืออีกแล้วงั้นเหรอ ชายวัยกลางคนที่อวบอ้วนบ่นอย่างไม่มีความสุข ผู้อำนวยการหลี่มันไม่เป็นไรปล่อยให้ผมจัดการเอง ชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะกระตือรือร้นที่จะประจบเอาใจ ชายคนที่อวบอ้วนเขารีบหันมองไปทางหวังเสียนอผู้โซ่งอกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะด้านใน เขาเดินตรงเข้าไปที่โต๊ะและหยิบเงิน100เหรียญจากกระเป๋าของเขา เฮ้เพื่อน ชายวัยกลางคนเดินมาอยู่ที่ข้างๆเขาหวังเสียนอเงยหน้าคือนอมองและรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย มีอะไรงั้นเหรอเฮ้เพื่อนฉันอยากซื้อขนมปังชุดสุดท้ายนั้นกับนายฉันให้ราคา100เหรียญ ชายวัยกลางคนกล่าวขณะที่วางธนบัตรสีแดงไว้บนโต๊ะตรงหน้าหวังเสียนอ หวังเสียนอตกใจเล็กน้อยเมื่อมองดูธนบัตร100เขายังคงเงียบและยิ้มออกมา การซื้อขนมปังชุดนี้เขาต้องจ่ายเงินเพียง8หยวนเท่านั้น ถ้ามันเป็นเมื่อก่อนเขาจะเห็นด้วยทันทีและจะดีใจซะด้วยซ้ำนี่เป็นเพราะเขาไม่มีเงินในอดีต แต่สำหรับตอนนี้เขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองหิวโหยเพียงแค่เงิน100หยวน หวังเสียนอส่ายหัวแล้วตอบว่า ขอโทษทีผมไม่ขาย ชายวัยกลางคนรู้สึกประหลาดใจเขาขมวดคิ้วและหยิบธนบัตร100เหรียญออกมาจากกระเป๋าของเขา200ผมไม่ขาย หวังเสียนอส่ายหัว ฮะ ชายวัยกลางคนไม่พอใจอย่างชัดเจนณจุดนี้เขาหยิบธนบัตรเพิ่มอีก100และพูดเสียงดัง300ฉันจะไม่เสนอเพิ่มมากกว่านี้อีกแล้ว หวังเสียนอเงยหน้าคือนอมองสร้อยคอทองคำรอบคอของชายวัยกลางคน ผมไม่ขายไม่ว่าคุณจะให้เพิ่มเท่าไหร่ก็ตาม ไอ้เด็กเวรนี่ เดี๋ยวบัสตบทิ่มอัญประกาศคู่ ชายวัยกลางคนแสดงออกอย่างน่ากลัวเมื่อเขาได้ยินคำตอบของหวังเสียนอ มิสเตอร์เหวยทำไมช้านัก ผู้อำนวยการหลี่เดินเข้าไปที่โต๊ะและถามชายวัยกลางคนด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ ไม่มีอะไรผู้อำนวยการหลี่ผมเสนอเงินจำนวนมากให้เขา แต่เขาไม่ยอมขาย วัยกลางคนหันหน้ามาอธิบายอย่างอายๆพื้นที่นี่ดูแลโดยจางเฉียนหยวนใช่ไหม ผู้อำนวยการหลี่พูดด้วยน้ำเสียงธรรมดาขณะมองดูหวังเสียนอ เขาพบว่าหวังเสียนอดูคุ้นหน้าเล็กน้อย ขอโทษที่ช้านะน้องชาย ขณะนั้นเจ้าของร้านถือถาดชุดขนมปัง พร้อมซุปเข้ามาพอดี เมื่อชายวัยกลางคนได้ยินสิ่งที่ผู้อำนวยการหลี่พูดเขาก็เข้าใจความหมายทันทีเขามองไปที่เจ้าของร้านและพูดอย่างเยือกเย็นว่า คุณเจ้าของร้านพื้นที่นี่ควรอยู่ภายใต้การดูแลของจางเฉียนหยวนใช่ไหมคุณต้องการให้ฉันโทรหาจางเฉียนหยวนหรือไม่ เจ้าของร้านตกตะลึงอยู่ครู่หอเนื้องอเมื่อเขาได้ยินชื่อของจางเฉียนหยวน เขาถามอย่างประหม่าทันที มีอะไรที่ผมสามารถช่วยพวกคุณได้ไหม ผู้อำนวยการหลี่ของเรายังไม่ได้กินอาหารเช้า ชายวัยกลางคนตอบก่อนที่จะมองผู้อำนวยการหลี่ที่อยู่ข้างเขา ผู้อำนวยการหลี่โปรดนั่งที่นี่ก่อน ผู้อำนวยการหลี่พยักหน้าแล้วนั่งในที่นั่งทางด้านขวาของหวังเสียนอ นี่เจ้าของร้านทำอะไรไม่ถูก จางเฉียนหยวนเป็นผู้ดูแลถนนสายนี้เพื่ออำนวยความสะดวกในพื้นที่นี่สิ่งต่างๆมักได้รับการแก้ไขโดยเขาทุกคนที่ต้องการตั้งแผงขายของที่นี่ต้องส่งค่าคุ้มครองมาให้เขา แม้ว่าสถานที่นี่อาจจะไม่ใช่ย่านเศรษฐกิจแต่ธุรกิจที่นี่ก็ยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นนี่จึงเป็นสถานที่ที่ดีในการทำธุรกิจสำหรับเขาและทำให้เขาเลี้ยงดูครอบครัวทั้งหมดของเขาได้ ชายวัยกลางคนสองคนไม่ได้แต่งตัวเหมือนคนธรรมดาทั่วไปและเขามาด้วยรถยนต์หรูส่งงอจอดอยู่ด้านนอก การที่พวกเขาสามารถเรียกชื่อของจางเฉียนหยวนแบบปกติได้แสดงว่าพวกเขาควรมีความสัมพันธ์ระหว่างกันเป็นอย่างดี นี่ น้องชาย เจ้าของร้านกลัวที่จะทำผิดกับอีกฝ่ายอายเขาหันไปหาหวังเสียนอด้วยสีหน้ารู้สึกผิด น้องชายนี่ ฉันขอโทษนะ ขนมปังชุดนี้ให้กับเจ้านายคนนี้เถอะนะฉันมีชุดข้าวเช้า ฉันจะเลี้ยงข้าวเช้า ให้คุณฟรีฟรี ฉันขอโทษทีนะ หวังเซียนเห็นท่าทางของเจ้าของร้านเขามีท่าทีที่จนใจและสำนึกผิด เจ้าของร้านกลัวอิทธิพลของทั้งสองคนนี่อย่างชัดเจนและเขาต้องการจะมอบขนมปังของหวังเสียนอให้กับทั้งสองคนนั้น เขาไม่ตำหนิเจ้าของร้านแต่เขามองที่ชายวัยกลางคนและชายอีกคนที่ชื่อนายหลี่ เขารู้จักนายหลี่คนนี้โซ่งอนายหลี่คนนี้นั้นเป็นเจ้าของร้านอาหารทะเลศาลาสวนอาหารยี่ปีงอที่กวนชูชิงเคยทำงานและถูกไล่ออกเนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปลามังกร สำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับนายหลี่หวังเสียนอก็ไม่ได้มีความประทับใจในตัวเขาเลยหอนำซอมยังค่อนข้างเกลียดขี้หน้าด้วยซะมากกว่าและเขายังพยายามใช้อิทธิพลของเขาเพื่อกลั่นแกล้งคนอื่นเพียงเพื่อขนมปังไม่มีปัญหาพี่ชายเจ้าของร้านผมเข้าใจและก็เอาข้าวมาให้ผมหอนึ่งงอชุดคุณสามารถมอบขนมปังนี่ให้พวกเขาได้หวังเสียนอพูดกับเจ้าของร้านและไม่ได้ทำให้เขายุ่งยากลำบากใจ ขอบคุณมากน้องชายขอบคุณเจ้าของร้านพยักหน้าอย่างกตัญญูในขณะที่เขาขอบคุณหวังเสียนอ เฮ้อก่อนหน้านี้ฉันเสนอให้แก300หยวนและแกก็ยังไม่เต็มใจที่จะขายดูตอนนี้สิชิ สะใจว่ะ